จากเชียงรายนะครับ GST G ใช่ครับ GFT นะครับ เป็นสโมสรที่ ดูแลเด็กมูลนิธิชาวเขาด้วยนะครับ ก็สร้างโอกาสให้เด็กค่อนข้างเยอะนะครับ เด็กชาวเขาที่มาเนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จมาก มากพอสมควรนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ย แชมป์ ติด คัดทีมชาติได้ที่2นะครับก็ถือว่าสร้างจากเด็กที่ไม่เป็นเลยนะครับ ไม่เป็นเลยเป็นชาวเขาเลยนะครับ
ครับ
ก็ให้โอกาสเด็กได้รับการศึกษา